สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ชั้นสูง อายตนะ6ชั้นสูง และพลังเงาชั้นสูง มากกว่า 29 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ
วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ
ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีดวงเกิดภายในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโง่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงรายละเอียดเฉพาะรายบุคคลเพิ่มเติมมากขึ้น ตามลักษณะที่แตกต่างกันออกไปได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบ ให้กับผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2564 ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Strength ไพ่ใบที่สอง Ace of Pentacles ไพ่ใบที่สาม The Fool ไพ่ใบที่สี่ Six of Pentacles ไพ่ใบที่ห้า King of Wands ไพ่ใบที่หก The Sun ไพ่ใบที่ 7 Ace of Wands ไพ่ใบที่ 8 Eight of Wands ไพ่ใบที่ 9 Two of Swords และไพ่ใบที่ 10 ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ The Hierophant เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็เริ่มทำงานทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตก็คือตัวของคุณจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ ผู้หญิงจะช่วยเหลือตัวคุณมากหรือมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงมากเป็นพิเศษ จะส่งเสริมเรื่องการงานและการเงินแล้วก็โชคลาภได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าจะเสี่ยงโชคลาภก็ควรที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยบอกให้อาจจะเป็นโชคลาภแบบมีคาดฝันได้นะครับ ควรที่จะเป็นคนใกล้ชิดด้วยนะครับ และถ้าตัวคุณมีพี่น้องมีเพื่อนสนิทนะครับ จะช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับตัวคุณได้ดีในระดับปานกลาง ซึ่งกันและกันได้ไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ และการเงินของตัวคุณจะค่อยๆดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะครับ จะมีเงินใช้ไม่ขาดมือเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีการหมุนเงินอยู่ตลอดเวลานะครับ ได้มาเยอะก็จ่ายไปเยอะในเวลาเดียวกันนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ และคุณอาจจะใช้เงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวในอนาคตด้วยนะครับ มีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวในอนาคตร่วมกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ผ่อนคลายจากความตึงเครียดได้ดี สามารถเดินทางได้ปลอดภัยราบรื่นดีนะครับ และถ้าตัวคุณมีผู้ใหญ่ในวงงานที่เป็นผู้ชายก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานให้กับตัวคุณได้ทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงเกียรติยศเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอายุมากกว่าคุณ ลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับ เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ดีในระดับปานกลางไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์นะครับ และคุณจะมีโชคเรื่องงานใหม่เข้ามาให้ทำในอนาคตด้วยนะครับ สามารถหยิบจับธุรกิจการงานใหม่ได้ดี งานใหม่ของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า สามารถทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันควบคู่กันไปได้ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ควรจะเป็นงานที่คุณถนัดจึงจะสามารถทำได้ดีนะครับ และงานใหม่นั้นจะได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานที่ยังไม่สนิทกันนักเป็นอย่างดี หรือลูกค้านั่นเองนะครับ แม้แต่ญาติห่างๆก็ยังช่วยเหลือเรื่องการงานให้กับตัวคุณได้ดีในเดือนนี้ด้วย ถ้าดูคุณมีเพื่อนร่วมงานในเดือนนี้ก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานให้กับตัวคุณได้ดีมากนะครับ สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กได้ดีนะครับ เพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือว่าญาติห่างๆพึ่งพาอาศัยเรื่องการงานได้ดีอาจจะมีเกณฑ์ มีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเข้ามาจากเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันหรือญาติห่างๆได้รับทราบข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานนะครับ และในอนาคตคุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าสถานการณ์ในชีวิตยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ทำให้ตัดสินใจอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ตนเองถนัด จึงจะสามารถเดินหน้าได้ต่อไปนะครับ สุขภาพในเดือนนี้ของคุณจะต้องระวังโรคเกี่ยวกับปวดสายตานะครับ ใช้สายตามากเกินไปก็ควรที่จะ พักผ่อนให้เพียงพอรับประทานน้ำเยอะๆนะครับ ก็ทำให้สายตาดีขึ้นได้นะครับ และ คุณมีเกณฑ์เข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องพระศาสนาบทวัดวาอาราม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้เจอครูบาอาจารย์นะครับทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชายนะครับ แคล้วคลาดปราศจากอุบัติเหตุทั้งปวงสามารถเดินทางได้นะครับ และเวลามีผู้ใหญ่ผู้ชายแนะนำอะไรเรื่องการงานก็ขอให้เปิดใจรับฟังเพราะว่าเป็นคำแนะนำ ที่มีประโยชน์ต่อชีวิตแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของการเรียนการศึกษาทำนายว่าจะสอบผ่านสอบติดนะครับ และมียากประมาณ1วิชา แต่ก็ไม่มีการสอบตกเกิดขึ้นนะครับ สามารถดำเนินได้ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ ระวังการชักจูงกันโดดเรียนหนีเรียน จากเพื่อนที่มีอายุมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายก็จะช่วยเหลือ ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการเรียนให้กับตัวคุณ ได้เป็นอย่างดีด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ โดยรวมเดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ราบรื่นโอเค ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรในชีวิตนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า ดวงคุณจะเป็นดวงของผู้ชาย ภายในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรยอมได้ยอมกันไปก่อนนะครับอย่ามัวแต่พยายามเอาชนะนะครับ แต่จะต้องดึงความเป็นเฟมินีนความเป็นเพศหญิงในตัวคุณออกมานะครับหรือดึงความอ่อนโยนในตัวของคุณออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าใช้อารมณ์เพื่อที่จะทะเลาะแต่ให้ดึงความอ่อนโยนในตัวของคุณออกมา เราจะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงเสน่ห์ตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้แสดงความอ่อนหวานออกมาให้มากกว่านี้ แล้วความอ่อนหวานของคุณเนี่ยก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงเสน่ห์ตัวคุณเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ และยังแสดงว่า ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษนะครับคุณอาจจะตกอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิงได้ นะครับเช่นรักหลงแฟนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มากหัวปักหัวปามอะไรแบบนี้นะครับ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ่อย แต่ก็ยังสามารถที่จะ ครองคู่กันไปได้นะครับ ลดทิฐิมานะในตนเองลงนะครับ พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยก็จะได้ลดน้อยลงไปนะครับ และยังแสดงว่าคุณก็ มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือเรื่องฐานะการเงินจากคนรักในปัจจุบันซึ่งกันและกันได้นะครับ ในระดับปานกลางไม่เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ใดๆนะครับ และการซื้อของขวัญของฝากมาฝากคนรักนะครับก็ทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมนะครับคุณยังไม่มีโชคเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามาโดยตรงมากนักที่จะเรียกได้ว่า เป็นแฟนคนใหม่ได้นะครับนอกจากจะคบผู้สูงอายุมากกว่าตัวคุณสัก5ปีขึ้นไป นะครับจะพอแก้เคล็ดได้ในเดือนนี้ ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีคนใหม่เข้ามาโดยตรงที่จะเรียกว่าเป็นแฟนใหม่นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่า วิธีแก้ไขก็คือให้ดึงความอ่อนโยนของตนเองมาใช้เช่นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับ คุณก็ต้อง อ่อนโยนเป็นสุภาพบุรุษให้มากกว่านี้ ทำตัวให้ดูเป็น Family Man ให้มากกว่านี้นั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ดึงความเป็นผู้หญิงของคุณออกมา เช่นอ่อนโยน นุ่มนวล นะครับ อ่อนหวานนะครับ เสน่ห์ของคุณก็จะมานะครับ ไม่งั้นคุณก็ยังเป็นโสดต่อไปถ้าคุณไม่ แสดงจุดนี้ออกมาให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นตัวเสน่ห์ของคุณนะครับแล้วก็ อย่าหยิ่งทะนงหรือมีทิฐินะครับ เพราะว่าจะทำให้ความรักเนี่ยไม่สำเร็จหรือไม่มีเสน่ห์นั่นเองนะครับฉันต้องรู้จักยอมให้อภัยแล้วก็ ไม่หยิ่ง นะครับเวลามีใครมาชอบคุณ นะครับเขาก็จะได้ มีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็จีบคุณได้บ้างนะครับ จะได้ไม่เป็นโสดนะครับเดือนนี้รักใครชอบใครก็ยังไม่มีการเลิกลากันไปนะครับยังสามารถที่จะ คบกันได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ปฏิบัติตนตามที่บอกไปเพียงแค่นี้ ก็จะสามารถทำให้ผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ